เจมันไปเสียเขาปันว่าเป็นลูก
ดูกับเฮียมาร์กก่อน ดูกับเฮียมาร์กก่อน
เบิ่งลูกซ้ายดูปะน่ะกับลูกสาวดู
ป้าคะ
สีดู
ป้าครับ เอาแพ้พี่มาตัวไหน
จะไปมันเลย งูหลายพี่น้องหลาย
ดูหน่อย
ไปนั่งดูดีๆดูกับเฮียมาร์กดีๆ
เฮียมาร์คดูหน่อยเฮียมาร์ค
ดูด้วยกันดูกันให้น้องดูหน่อยสิเอียงมา ให้น้องดูหน่อย
ย่านก็ว่าย่านก็ว่า
เจ้าก็นั่งดีๆเจ้าจะโวยวายเจ้าก็นั่งดีๆ เว้ย อะไรอ่ะ
ดีแล้วลูกมีสีน้ำตาลที่ป้าซื้อมาใหม่ด้วย
กินเลยนั่นแหละ ตักไว้ให้อ่ะ
ป้าบอกอยู่นะ
น้ำจิ้ม
เอากรรไกรวางไว้ก่อน
นี่เอา
ใกล้หน่อย
เบิ่งมันเฮ็ดหน้าสลอย มันบ่ได้ในสิ่งที่มันต้องการ
ไม่รู้ค่ะก็ของหนูจ้ะ ป๋าจำได้ว่าจานนี้ของหนู
ไอ้เอาไหมไอ้เอาอะไรลูก
น้ำ ฮะ น้ำอ้ายมันหมด น้ำส้ม
เอาน้ำเปล่าเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าให้
ฮะ